เปลี่ยนพื้นตลาดให้เนียนสวยดูเลย หนึ่ง นาที นี่คือสภาพพื้นเดิมครับ มาเริ่มเปลี่ยนแปลงกันเลย ขั้นแรกทำความสะอาดเอาเศษสิ่งสกปรกออกเท่าที่ทำได้ จากนั้นใช้ตัวนี้ สิงห์น้ำยาประสาน เอส เอส บี หนึ่ง กลิ้งให้ทั่ว สูตรใหม่ทิ้งให้แห้งสนิทไปเลย จะลดฟองอากาศได้ดียิ่งขึ้น จากนั้นผสมปูนสิงห์ฟลอร์ฮาร์ดแพด เอส เค ศูนย์ สาม สีเทา ฉาบชั้นแรกใช้สัดส่วนปูน สองจุดห้า ส่วนต่อน้ำ หนึ่ง ส่วน ใช้วัสดุตวงขนาดเดียวกัน ทำการฉาบให้เต็มพื้นที่ด้วยเกรียงเหล็ก แล้วทิ้งให้เซตตัวชั่วโมงครึ่งถึง สาม ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศหน้างาน ขัดแต่งจุดที่ไม่เรียบออกด้วยกระดาษทรายละเอียดเบอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ กวาดฝุ่นออกให้สะอาด จากนั้นผสมปูนสำหรับฉาบชั้นที่ สอง โดยใช้สัดส่วนปูน สอง ส่วนต่อน้ำ หนึ่ง ส่วน ปูนจะเหลวขึ้น ทำการฉาบแบบกดเกรียงเหล็กรีดไปด้วย ผิวงานจะเนียนสวยมาก ทิ้งให้แห้งสนิท แล้วกลิ้งน้ำยาเคลือบด้าน เอส เอส ห้าร้อยสองถึงสาม รอบ นี่คือผลงานที่เสร็จและเปิดใช้งานจริงเรียบร้อย ดูสะอาดน่าเดินขึ้นเยอะมาก
Singhamortar.